อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี หนึ่ง รอบกับ Jao Christian Thai หนึ่ง พงศาวดารบทที่ หนึ่งถึงสาม ยอห์นบทที่ ห้า ข้อที่ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด ประจำวันอังคารที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง ครับ หนึ่ง พงศาวดารบทที่หนึ่ง เชื้อสายของอาดัม อาดัม เศธ เอโนส เคนัน มหะลาเลล ยาเลส เอโนก เมทูเสลา ลาเมก โนอา เชมฮาม ยาเฟต เชื้อสายของบุตรโนอา บุตรของยาเฟตชื่อโกเมอร์ มาโกก มา มาดายาวาน ทูบาน เมเชก และทิราช บุตรของโกเมอร์ชื่ออัสเคนัส ดีฟัต และโทกาลมา บุตรของยาวานชื่อเอลิชา คราชิต คิตทิม และโลคามิน บุตรของฮามชื่อคูส อียิปต์ พูด และคานาอัน บุตรของคูสชื่อเสบา ฮาวิลา สับทา รามา และสับเทคา บุตรของรามา ราอามา ชื่อเชบา และเดคาน คูสเป็นบิดาของนิมโรด ผู้เป็นคนแรกที่เป็นนักรบในแผ่นดินโลก อียิปต์ อียิปต์เป็นบุตรของรูดิม อานานิม อานามิม เลหะบิม นับทูฮิม ปัสลุซิม คัสลูฮิม เป็นต้นตระกูลคนฟิลิสเตียและคนคาฟโท คานาอันเป็นบิดาของไซดอนบุตรหัวปีและเฮต และคนเยบูส คนอาโมไนต์ คนอาโมไรต์ คนเกอร์กาชี คนฮีไวต์ คนอาราคี และคนสินี คนอารวัต คนเสเมอร์ และคนฮามัต บุตรของเชมชื่อเอลาม อัสชูน อาราปัชชาต รูธ อาราม อุช ฮู เกเทอร์ และเมเชก อาราปัชชาตเป็นบิดาของเชลา และเชลาเป็นบิดาของเอเบอร์ เอเบอร์เป็นบิดาของบุตรชายสองคน คนหนึ่งชื่อเปเลก มีการแบ่งดินแดนกันในสมัยของเขา และน้องชายของเขาชื่อ โยกทาน โยกทานเป็นบิดาของอัลโมดัด เชเลฟ ฮาซาลามาเวส และเยลา ฮาดูลัม อุสซาล และ ดิคลาว เอบาล อามีมาเอล เชบา โอฟี ฮาวิลา โยบับ เหล่านี้เป็นบุตรของโยกทาน เชื้อสายของเชม เชม อลปัชชา เชลา เอเบอร์ เปเลก เลอู เสรุกนาโฮเทลา อัฟราม คืออับราฮัม เชื้อสายของอิชมาเอลและเคทูรา บุตรของอับราฮัมชื่ออิสอัคและอิชมาเอล ต่อไปนี้เป็นลำดับพงศ์พันธุ์ของพวกเขาบุตรหัวปีของอิชมาเอลคือเนบาโยตและ เคดา อัตเบเอล มิปซัม มิชาดูมา มัสกะ มัสสา ฮาดัด เทมา เยทูนาฟิตและเคเดมาเหล่านี้เป็นบุตรของอิชมาเอลบุตรของเท เคทูราภรรยาน้อยของอับราฮัมคือ มีซิมลานโยกชานเมดามีเดียนอิชบากและชูอาและพวกบุตรของโยกชานชื่อเชบาและเดคานบุตรของมีเดียนมีเดียนชื่อเอฟาเอเฟอร์ฮาโนกอาบิดาและเอลดาอาทั้งสิ้นเหล่านั้นเป็นบุตรของเคทูรา เชื้อสายของเอซาวอับราฮัมเป็นบิดาของอิสอัคบุตรของอิสอัคชื่อเอซาวและอิสราเอล บุตรของเอซาวชื่อเอลิฟัตเรอูเอลเยอุสยาลามและโคราบุตรของเอลิฟัตชื่อเมธมานโอมาเสโฟกาทาม เคนัตทิมมาและอามาเลก บุตรของเลอูเอลชื่อนาหัตเสราชัมมาและมิซา บุตรของเสอีชื่อโรธานโชบราวซิเบโอนอานาชีโชนเอเซอร์และดีชานบุตรของโรธานชื่อโฮรีและโฮมัมและน้องสาวของโรธานคือทิมนาบุตรของโชบาลชื่อเอริยันมานาฮัต เอบาลเชฟีและโอนัมบุตรของซิเบโอนชื่อไอยาและอานนท์บุตร อานาคือดีโชนบุตรของดีโชนชื่อฮัมลาน เอชบานอิตลานและเคลาน บุตรของเอเชอร์ชื่อบีฮาวซาวานและยาอาคาร บุตรของดีโชชื่ออูสและอารันต่อไปนี้เป็นพระราชาต่อไปนี้เป็นพระราชาผู้ครองทรงราชย์อยู่ในแผ่นดินเอโดมก่อนที่มีพระราชาครองราชย์เหนือพงศ์พันธุ์อิสราเอลคือเบลาบุตรเบโอเมืองของท่านชื่อดินฮาบา เมื่อเบลาสิ้นพระชนม์โยบับ บิสเซลาจากเมืองโบสลาขึ้นครองราชการขึ้นครองราชย์แทนท่านเมื่อโยบับสิ้นพระชนม์ ฮุชามจากแผ่นดินของเทมานก็ขึ้นครองราชย์แทนท่าน เมื่อฮุชามสิ้นพระชนม์ฮาดัดบุตรเบดัดผู้รบชนะมีเดียนในดินแดนโมอับขึ้นครองราชย์แทนท่านและเมืองของท่านชื่ออาวิท เมื่อฮาดัดสิ้นพระชนม์ซัมลาแห่งเมืองมัสเลคาก็ขึ้นครองราชย์แทนท่าน เมื่อซัมลาสิ้นพระชนม์ชาอูแห่งเมืองเรโหโบธ ที่แม่น้ำยูเฟรติสขึ้นครองราชย์แทนท่านเมื่อซาอูสิ้นพระชนม์บาอฮานัตบุตรอักโบขึ้นครองราชย์แทนท่านเมื่ออาบันฮานันสิ้นพระชนม์ฮาดัด ขึ้นครองราชย์แทนท่านและเมืองของท่านชื่อปาอีและมเหสีของท่านมีพระนามว่า เมเหทาเบลธิดาของมัตเลสธิดาของเมซาหับและฮาดัดก็สิ้นพระชนม์ บรรดาเจ้านายของเอโดมคือเจ้านายทิมนาเจ้านายอาลี อาลียาเจ้านายเยเบสเจ้า เจ้านายโฮลีบามาเจ้านายเอลาเจ้านายบิปิโนน เจ้านายเคนัสเจ้านายเทมานเจ้านายมิฟซา เจ้าเจ้านายมักดีเอลเจ้านายอิรามเจ้านาย เจ้านายเป็นเจ้านายของเอโดม พงศาวดารบทที่สอง บุตรอิสราเอลต่อไปนี้เป็นบุตรของอิสราเอลคือรูเบนซิเมโอนเลวียูดาอิสซาคาเสบูลุน ดานโยเซฟเบนจามินนัฟทาลีกาดและอาเชอร์ เชื้อสายของยูดาห์ บุตรยูดาห์ชื่อเอโอนันและเชลาทั้งสามคนนี้บุตรสาวของชูวาคนคานาอันมีมีให้แก่ท่านเอบุตรหัวปีของยูดาห์นั้นชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระยาเวห์พระองค์จึงทรงประหารเขาเสียธรรมบุตรสะใภ้ของท่านคือคอสเปเลสและเสแลให้ท่านด้วยยูดาห์มีบุตรชายทั้งหมดห้าคนด้วย บุตรเปเลสชื่อเอสโลนและฮามูลบุตรเสเลลาซิมรีเอธานเฮมานคานโคและดารารวมทั้งหมด ห้าคนบุตรคามิล ชื่ออาคาผู้ก่อความเดือดร้อนต่ออิสราเอลผู้ละเมิดในเรื่องสิ่งที่ต้องทำลายถวายนั้นและบุตรเอธานชื่ออาซาริยา บุตรของ เฮสโลนคือเยราเมเอลรามและโครุไบ รามเป็นบิดาของอามีนาดับและอามีนาดับเป็นบิดาของนาโชนผู้เป็น ผู้นำท่ามกลางบุตรของยูดาห์นาโชนเป็นบุตรของสันมาสันมาเป็นบิดาของโอบาส โบอาส โบอาสเป็นบิดาของโอเบดโอเบดเป็นบิดาของเจสซี เจสซีเป็นบิดาของเอลีอับบุตรหัวปีของท่านอามีนาดับเป็นบุตรที่สองชิเมอาที่สาม นาธานเอลที่สี่รัตไดที่ห้าโอเซมที่หกดาวิดที่เจ็ดและพี่สาวของพวกเขาคือนางเสรุยาและอาบิยากิลบุตรของนางเสรุยาคืออาบิชัยโยอาบและอาสาเฮลรวมสามคนนางอาบิกาเยลมีบุตรคืออามาสาและบิดาของอามาสาชื่อเยเธอร์คนอิชมาเอล คาเลบบุตรเอสโลนมีบุตรกับอาสุบาภรรยาของเขาและกับเยริโอตต่อไปนี้เป็นบุตรของนางอีเยเชอร์ โชบับและอาโดน เมื่ออาสุบาตายคาเลบ ก็แต่งงานกับเอฟลามีทาเอฟลาทามีบุตรชื่อเฮอให้แก่เขา เฮอเป็นบิดาของอุรีอุรีเป็นบิดาของเบซาเลล ภายหลังเอสโลนกับนอน ภายหลังเอสโลนหลับนอนกับบุตรสาวของมาคีบิดาของกิเลอาดและแต่งงานด้วยเมื่อเขามีอายุหกสิบปีและนางก็มีบุตรให้เขาชื่อเสกุบและเสกุบเป็นบิดาของยาอีผู้มีเมืองยี่สิบสามเมืองในแผ่นดินกิเลอาด แต่จากเมืองเหล่านั้นเกชูกับอารัมยึดเมืองฮาโวทยายีและเมืองเคเคนาตรวมทั้งบรรดาผู้ บรรดาหมู่บ้านของเมืองนั้นจากพวกเขาหกสิบรวมหกสิบเมืองทั้งหมดนี้เป็นบุตรของมาคีบิดาของกีเลอาดภายหลังเอสโลนตายในคาเลฟเอฟราชานางอบิยาภรรยาของเอสโลนมีอัชชูให้แก่เขา อัชชูเป็นบิดาของเทคูอา บุตรของเยราเมลบุตรหัวปีของเอสโลนคือรามบุตรหัวปีของท่านบุนาโอเรนโอเซมและอาฮิยา เยราเมลเป็นภรรยาอีกคนหนึ่งของอาทารา นางเป็นมารดาของโอนัมบุตร ของรามบุตรรามบุตรหัวปีของ <coughs> ยาเรเมเอลชื่อมาอัสยามีและเอเคอร์ บุตรของโอนัมชื่อชัมไมและยาดาบุตรของชัมไมชื่อนาดับและอาบิชูภรรยาของอาบิชูชื่ออาบิฮาอิล และนางมีอักบาและโมลิดให้เขา บุตรของนาดับชื่อเสเลตและอัปปาอิมและเสเสเลตตายไม่มีบุตรบุตรของอัปปาอิมชื่ออิชอีบุตรของอิชอีชื่อเชชันบุตรสาวของเชชันชื่ออัคไลบุตรของยาดาน้องชายของชัมไมชื่อเยเธอและโยนาธานแต่เยเธอตายและไม่มีบุตรบุตรของโยนาธานชื่อเปเลตและสาสาเหล่านี้เป็นบุตรของเยราเมล เชชันไม่มีบุตรชายมีแต่บุตรหญิงแต่เชชันมีทาสชาวอียิปต์อยู่คนหนึ่งชื่อยาฮาเชชันจึงยกบุตรหญิงของเขาให้เป็นภรรยาของยาฮา ทาสของตนและนางก็มีบุตรให้เขาชื่ออัตไท อัตไทเป็นบิดาของนาธานและนาธานเป็นบิดาของสาบาทสาบาทเป็นบิดาของเอฟลาวเอฟลานและเอฟลานเป็นบิดาของโอเบสโอเบสเป็นบิดาของเยฮูและเยฮูเป็นบิดาของอาซาริยาอาซาริยาเป็นบิดาของเฮเลส และเฮเลสเป็นบิดาของเอลาอาสาเอลาสาเป็นบิดาของสิสมัยและสิสมัยเป็นบิดาของชันลูมชันลูมเป็นบิดาของเยคามิยาและเยคามิยาเป็นบิดาของเอลิชามา บุตรของเคเลบน้องชายของเยราเมเอลชื่อเมชาบุตรหัวปีของเขาเป็นคนเป็นบิดาของซีฟและบุตรของเขาคือเมริชาผู้เป็นบิดาของเฮโบรนบุตรของเฮโบรนคือโคราทัพพู วาเลเคมและเชมาเชมาเป็นบิดาของราฮัมผู้เป็นบิดาของโยโรเคอัมและเลเคมเป็นบิดาของชัมไมบุตรของชัมไมคือมาโอนและมี มาโอนเป็นบิดาของเบสซู เอฟาภรรยาน้อยของคาเลบมีฮาราน โมซา และกาเซสและฮารานเป็นบิดาของ กาเซสบุตรของยาไดคือเรเยโกโย คือเรเกมโยธามเกชานเปเลสเอฟฟาและชาอัพ มามา มาคาภรรยาน้อยคนหนึ่งของคาเลบคลอดบุตรคือเชเบอร์และฮิระหะนา นางคลอด ชาอับบิดาของมัตมันทาเชวาเชวาบิดาของมักเบนา มักเบนาและบิดาของกิเบอาด้วยบุตรของ คาเลฟชื่ออักอักษาเหล่านี้เป็นบุตรของคาเลฟ บุตรของเฮอผู้เป็นบุตรหัวปีของเอฟลาธาคือโชบานบุตรของคียัตเยอาริมชาวมาบิดาของเบสเลเฮมและฮาเลฟบิดาของเบสอาเกอร์เบสกาเดอร์ โชบานเป็นบิดาของรีชาร์ดเยอาริมมีบุตรคือฮาโรเอและเครื่องหนึ่งของคน เมนูโฮส และบรรดาตระกูลของคิริยาตเยอาริมคือคนอิสราเอลคนภูชัยคนชุมัตคนมิชราชาวโสราและชาวเอชอาโอเกิดมาจากคนเหล่านี้ บุตรของซามาคือเบสเลเอมคนเนโทฟาอัสโลตเบสโยอาบและหนึ่งและครึ่งหนึ่งของคนเมนูโหดและคน และคนโสราทั้งหมด ทั้งบรรดาตระกูลของอาลักซ์ซึ่งอยู่ณเมืองยาเบสคือคนคิราไทย คนชิเมอีและคนสุคาเหล่านี้เป็นคนเคไทยเคไนผู้มาจากฮัมมิดบิดาของตระกูลเรคาบ หนึ่งพงศาวดารบทที่สาม ต่อไปนี้เป็นบรรดาโอรสของดาวิดผู้ประกาศให้แก่พระองค์ในกรุงเฮโบรนอัมโนนโอรสหัวปีของพระนางอาหิโนอัมชาวยิสราเอลองค์ที่สองคือดาเนียลโอรสของพระนางอาบีกียา อาบีกายิลชาวคาเมลองค์ที่สามคืออับซาโลมโอรสของพระนางมาคาราชธิดาของทันไมพระราชาของเมืองเกชู องค์ที่สี่คืออาโนนิยาโอรสของพระนางฮักกีต องค์ที่ห้าคือเชบาทิยาโอรสของพระนางอาบิทันองค์ที่หกคืออิสเลอามโอรสของพระนางเล็กลาพระชายาของพระองค์ โอรสทั้งหกประสูติให้แก่พระองค์ในกรุงเฮโบรนที่นั่นพระองค์ทรงราชคงครองราชย์เจ็ดปีกับหกเดือน และพระองค์ทรงครองราชย์ในกรุงเยรูซาเล็มสามสิบสามปี ต่อไปนี้เป็นโอรสที่ประสูติให้แก่พระองค์ในกรุงเยรูซาเล็มคือชิมาชิเมโอนโชบับนาธานและซาโลมอนสี่องค์นี้ในพระนางบัตชูวาบุตรีของอามีเอล และทรงมีอิสฮาเอลีชามาเอลีเฟเลสโนกาเนเฟกยาเฟียเอลีชามาเอลียาดาและเอลีเฟเลสเก้าองค์ด้วยกัน ทั้งสิ้นนี้เป็นบรรดาโอรสของดาวิดนอกเหนือจากเหล่าโอรสของนางสนมทั้งหลายและทามาเป็น คณิษฐาของบรรดาโอรส เชื้อสายของซาโลมอน โอรสของซาโลมอนคือเรโฮโบอัมโอรสของเรโฮโบอัมคืออาบิยาโอรสของอาบิยาคืออาสาโอรสของอาสาคือเยโฮชาฟัต โอรสของเยโอซาฟัตคือโยรัม โอรสของโยรามคืออาหัสยาโอรสของอาหัสยาคือโชอาด โอรสของโชอาดคืออามาซิอามาซิยาโอรสของ ของอามาซิยาคืออาซาริยาโอรสของอาซาริยาคือโยธาม โอรสของโยธามคืออาหัตโอรสของอาหัตคือ เฮเซคียาโอรสของเฮเซคียาคือมนัสเส โอรสของมนัสเสคืออาโมนโอรสของอาโมนคือโยสิยา บรรดาโอรสของโยสิยาคือโยฮานันโอรสหัวปีของสองคือเยโฮยาคิมองค์ที่สามคือเสเดคียาองค์ที่สี่คือชานลูม โอรสของเยโฮยาคิมคือเยโคนิยาและเสเดคียาและบรรดาโอรสของเยโคนิยาผู้เป็นเชลยนั้นได้แก่เชเอลทิเอลโอรสของพระองค์มังคิลามเปดยาเชน เชนาเชนัสซา เยคามิยาโฮชามาและเนดาบิยา และบุตรของเปดายาคือเสรุบบาเบล และชิเมเอและบุตรของเสรุบบาเอลคือเมชุลามฮานันยาและโชโชมิตน้องสาวของพวกเขาฮาชูบาโอเฮล เบเลคียาอาสาริยาและยูชับเฮเซต บุตรของอนัญญาคือปาลาปาลาติยาและ เยชายาและบุตรของเลฟายาบุตรของอารุนันบุตรของ โอบาดีบุตรของเชคานิยา เชื้อสายของเชเคนิยารวมหกคนคือเชไมเชมายาและบุตรของเชมายาคืออัส อิส ฮัสทัตกิอาบาริยาเนอาริยาและชาฟัตบุตรของ บุตรเนอาริยาคือเอลีโอไน เหเสคียาและอัสลีอิมเอสอัสลีคัมรวมสามคนด้วยกันบุตรของ เอลีโอไนคือโฮดาวิดาวิยาเอลียาชีฟเปลายาอัคคูโยฮานันเดไลลาและอานามีรวมเจ็ดคนด้วยกันอ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบนะครับยอห์นบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด เราบอกความจริงกับพวกท่านว่าเวลากำหนดนั้นใกล้จะถึงแล้ว และวันนี้ก็ถึงแล้วคือเมื่อคนตายจะได้ยินเสียงพระบุตรของพระเจ้าและบรรดาที่คนได้ยินจะมีชีวิต เพราะว่าเรา เพราะว่าพระบิดาของ ทรงมีชีวิตในพระองค์เองอย่างไรพระองค์ก็ทรงให้บุตร มีชีวิตในพระองค์เองอย่างนั้นและทรงให้พระบุตรมีสิทธิอำนาจที่จะทำพิพากษาทำการพิพากษาเพราะพระองค์ทรงเป็นบุตรมนุษย์ อย่าประหลาดใจในข้อนี้เลยเพราะใกล้จะถึงเวลาที่พระองค์อยู่ในอยู่ในอุโมงค์ฝังศพจะได้ยินเสียงของของพระบุตร และจะก้าว ออกมาคนที่มีประพฤติดีก็เป็นขึ้นมาสู่ชีวิต คนที่ประพฤติชั่วก็ขึ้นขึ้นมาสู่การพิพากษา มารดาพยานของพระเยซูเราจะทำสิ่งใดตามใจไม่ได้เราได้ยินเสียงอย่างไรเราพิพากษาอย่างนั้นและการพิพากษาของเราก็ยุติธรรม เพราะเราไม่ได้ยุ่งมุ่งที่จะทำตามใจของเราเอง แต่ตามพระประสงค์ของผู้ทรงใช้เรามาถ้าเราเป็นพยานให้แก่ตัวเราเองคำพยานของเรานั้นก็ไม่จริง มีอีกผู้หนึ่งที่เป็นพยานให้เราแต่เรารู้ว่าคำพยานที่องค์ทรงให้แก่เรานั้นเป็นความจริง พวกท่านใช้คนไปหายอห์นและยอห์นก็เป็นพยานถึงความจริง เราไม่ต้องรีบรับคำพยานจากมนุษย์การที่เรากล่าวสิ่งเหล่านี้ก็คือเพื่อให้พวกท่านรอด ยอห์นเป็นโคมที่จุดสว่างไสว และพวกท่านก็พร้อมที่จะชื่นชมยินดีในความสว่างไสวของยอห์นชั่วขณะหนึ่ง แต่คำพยานที่เรานั้นยิ่งใหญ่กว่าคำพยานของยอห์นเพราะว่างานที่พระพระบิดาทรงมอบให้เราทำจนสำเร็จและเป็นงานที่เราทำกำลังทำอยู่นั้นเป็นพยานให้กับเราว่าพระบิดาทรงใช้เรามา และพระบิดาผู้ทรงใช้เรามาก็ทรงเป็นพยานให้กับเราพวกท่านไม่เคยได้ยินเสียงของพระองค์และไม่เคยเห็นรูปร่างของพระองค์เพราะและท่านไม่มีดำรัสของพระองค์อยู่ในตัวท่าน <coughs> เพราะว่าพวกท่านไม่ได้วางไม่ได้วาง ไม่ได้วางใจผู้ที่บิดาทรงใช้มานั้นพวกท่านค้นดูในพระคัมภีร์เพราะท่านคิดว่าในนั้นมีชีวิตนิรันดร์และพระคัมภีร์นั้นเองเป็นพยานให้เรา แต่พวกท่านก็ยังไม่ยอมหาเราเพื่อจะได้ชีวิตเราไม่ยอมเราไม่ยอมรับเกียรติจากมนุษย์แต่เรารู้ว่าพวกท่านไม่มีความรักของพระเจ้าในตัวท่านเรามาในพระนามพระบิดาของเราและพวกท่านไม่ยอมรับเราถ้าคนอื่นในนามของเขาเองพวกท่านก็จะรับคนนั้น พวกท่านจะเชื่อได้อย่างไรในเมื่อท่านรับเกียรติจากกันและกันเองและไม่ได้แสวงหาเกียรติที่มาจากพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าแต่องค์เดียวอย่าคิดว่าเราจะฟ้องพวกท่านต่อพระบิดามีคนฟ้องท่านแล้วคือโมเสสผู้ที่พวกท่านตั้งความหวัง ถ้าท่านทั้งหลายเชื่อโมเสสก็น่าจะเชื่อเราเพราะโมเสสเขียนถึงเราแต่ถ้าพวกท่านได้เชื่อเรื่องสิ่งที่โมเสสเขียนแล้วท่านจะเชื่อถ้อยคำของเราได้อย่างไร